เขาด่าน้องเรากาก
ใครด่า
น้องเราเล่นไม่เป็น
คนไหนคนไหน
สารเลว
ไหนไหนเอามาคุยหน่อยใช่เหรอจริงปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไอสัตว์มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าแก๊งสารเลวมาด่าน้องเรากากเหรอวะ
เชิงประมาณนั้น
เจ้านัดบอกเนี่ย เอาดิ
เชิงประมาณนั้น
รอแม่งเลยรอแม่งเลย
เอ้ยมันอยู่เนี่ยเรียกมาแลนแล้วเนี่ย
มันพูดกับใครมันพูดกับใครคนน้องเราคนไหน
เฟซีบ้า
โดนอ่ะไอซีบ้า
พูดกับซีบ้า
แลนดิโปมาแลนเราเลยเพื่อน
ไปเพื่อน
กำลังถึงพี่ถึงแล้วถึงแล้วรอแป๊บนึง ขอวนรอบนึง
ฟาร์มเยอะไปหน่อยมันดาวผมกากเลยอะ
ซีบ้าน้อง มึงโดนด่าเหรอวะ
อะไรนะพี่
รออะไรโดนเต็มสิ
พี่โปโลว่าไงนะพี่
แก๊งเดิมที่เดิม
คนนี้ใครอ่ะ
ซีบ้ามัน
ใช่เอง
มันทำอะไรวะไหนเล่าให้พี่ฟังดิเล่าให้พี่ฟัง
ก็คือผมเล่นเดิมพันใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยแบบมันก็บวกหนึ่งเซตแล้วมันก็ไปเลยมันก็บอกว่าเดี๋ยวไปแล้ว แล้ว
อ๋อเล่นอ๋อมีเรื่องในเดิมพัน
เพื่อน
พี่ก็เอารองเท้าตบหน้าเขา
เพื่อนผมก็เลยแบบเชิงพูดว่ามารยาทเดิมพันมันไม่ควรเซตเดียว
อันนี้ดู 2544อ่ะ
ต้องความแข็ง
ใครพูดเพื่อนเอง
ใช่ใช่เพื่อนผมมันก็ด่ากับมัน
ตอนนี้เพลงนี้เข้ากับ
ด่าไปด่ากันมามันโยงว่าผมใช่มันบอกว่ามึงก็โหดอยู่ตัวเดียวอ่ะ
อ๋อก็คือเองไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าอยู่ๆมันก็โยงมา
เออคือผมยืนเฉยๆเลยมันก็แบบเชิงแบบแวะมาด่าผมว่ากากอะไรเงี้ย
มันก็คือจะบอกว่าอีกตัวเล่นเป็นอีกตัวเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ย
ก็คือมันเห็นผมฟาร์มมากไปหน่อยแล้วมัน มิ่นจัดเลยอ่ะ
กด E มากเนาะ
รออะไรอะพี่
บอกมันดิเดิมพันกด E เลย
ระวังตัว E พังนะ
เข้าแก๊ง
ทีหลังอาท้ามันฟาร์มเลย
ตัว F ได้ป่ะพี่สัน
ได้
ได้กด F ขึ้นรถไง
เรียกเลยเรียกเลยเรียกเลยเรียกด่วนเลยเรียกด่วน
ตัว F ได้ไหม
เรียกอะไรใช่ไหมเรียกอะไรใช่ไหม
แก๊งเดิมที่เดิม
เนี่ยเขายืนอยู่
อยากเห็นปืนครบ25สล็อตอ่ะ
เปิดงานเมืองเดิมที่เดิมด้วย
โอ้กูคิดถึงสภาพขึ้นบอกสีกันไอ้เหี้ยปืนไม่มีบอกสีสักคนเลย
เฮ้ยอ๋อ
ใช่ไปเลยสภาพขึ้นบอกสีได้จะหมดแบบโอ้โหแก๊งเราได้รับเยอะจัดเลยวะ
ปืนเขียวเก็บหน่อยครับ
อ๋อ ยังไม่จบนะอ๋อยังไม่จบนะ
พี่ลองฟังเพลงของผมดีเข้าป่ะเข้าแก๊งเราป่ะตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
ไอ้บอกสองเก็บนะครับ
ไม่มีกล่องตีให้เล่นก่อนป่ะ40กล่อง
ปืนยังใช้ไม่ได้นะ
มี3กล่องมี3กล่อง
ปืนยังใช้ไม่ได้ก็มีค่า
เราสนับนายหายไปไหนแล้วเพื่อน
มันเอามาไม่ได้อะเพื่อน
3กล่องหน้ามึงอ่ะ
กูได้ลั่นละ
พอกู
ไอ้เลนบอก
พี่มันไม่ย้ายสนับไปเอา
ยังไงเนี่ยมันมี3กล่องเนี่ยจะเอาไหมไม่เอา
โอ้โห
ได้40 3 3ไว้ก่อน
เอาไหมมี3กล่องจะเอาไหมเอาให้ฟรีนี่
ฟรีเอาหมดหรอเนี่ยฟรีเอาหมด
เฮ้ยของผมไม่นั่น
300นี้ว่ะไอ้เหี้ย เป็นไงนี่
เป็นมีเป็นร้อยล้านไม่ได้ใช้เลย
ของมึงนั่นแหละ
แก๊งเพิ่งขึ้นที่ดาวได้มาอาทิตย์นึงมีเงิน200 ล้าน
ยืนอยู่นะพี่
ผู้หญิงไงโป
ผมยอม
ผู้หญิงเลยเพื่อนผู้หญิง
เก็บไงครับ
อันนี้น้องคุณมีปัญหาน้องผมครับเรียกมาหน่อยได้ไหม
กำลังตามให้ค่ะ
น่าซื้อมาในแสนหนึ่งกู
มันมีพวกที่มาแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ไอตัวที่มันก่อปัญหาไงคุณก็เลยเดี๋ยวตามมาเรื่อยๆอยู่
เก็บลำโพงไม่เป็นอย่างเสียว
เอาดีๆพี่บอสเก็บไง
วิ่งออกให้มันเลยมันก็เก็บได้แล้วไอ้เหี้ย
โอเคพี่
พี่ตัน
อะไร
มึงทำอะไรเขานะเขามีโปรเทคนะ
ต่อไม่ไหม
เป็นไรเปิด
มาจากวอร์โซนด้วยคือนึกไว้ตลอดนะ โหล
เออ
ขากล่องตี40กล่องได้ไหม
ให้กูดีดนิ้วให้ไหมเนี่ย
ดีหน่อยดีหน่อยมึงทำบ่อยเนี่ย
อันดับนี้นะ
ครับพี่ชายเลิฟ แก๊งเดิมที่เดิม
พอเลี้ยงเขาได้มีดแล้ว
ชัวร์แล้วใช่ไหมเช็คแล้วใช่ไหมว่าเป็นแก๊งสารเลวเช็คแล้วใช่ปะ
เออ
เช็คแล้วพี่
ใช่พี่ว่าตอนพูดมันใส่ชุดสูทน้ำเงินวอลโซนใช่ไหมแล้วก็พูดเสร็จมันก็ใส่เปลี่ยนเป็นสูทมัน
อ๋อโอเค
ดูจากไอซีบาร์ส่งมา
พอเล่นเสร็จแล้วก็กลับมาเป็นชุดปกติก็คือเป็นชุดสารเลวถูกปะ
ตอนพูดก็เป็นชุดสารเลว
อ๋อตอนพูดก็เป็นสารเลวแล้วแก๊งเราตอนที่มีปัญหากับมันแก๊งเราใส่ชุดอะไร
ใส่ฮูด
ฮูดแก๊งเราเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
ดูมาอีกทีนะ
ตามได้ไหมครับตามได้ไหมนี่
ได้แล้วครับมาแล้วครับหนึ่งคนเห็นว่าเดิม
แล้ววันนี้เราจะตีกับใครนะ
นี่ก็เลยว่าเดี๋ยวตามไอ้สองตัวให้เข้ามาพร้อมกันเลยครับจะได้มาคุยกับพวกคุณได้หมดเลย
มีอะไรอย่าเพิ่งไปแทงเขานะเขามีโปรเทคนะมึงทำอะไรดีๆนะเว้ย
1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 18:20 1 ทุ่ม
One player of เลวระยำ
พี่ชายร้องหมึก พี่ชายร้องหมึกใจเย็นหน่อยพี่ชายร้อง พี่ชายร้องหมึกใจเย็น
คือแบบเลวระยำเป็นสารเลวแล้วจะด่าใครกากก็ได้ว่างั้น
เว้ย ไหนอะ
บอสใจเย็นบอส
คอโนหนึ่ง
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
สารเลวเลวระยำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โป้ผมเอาให้นะวันนี้
อะไรนะ
ผมเอาให้วันนี้
มานี่ดิใช่มานี่ดิ
ฮัลโหล
เติมไพ่ไปแล้วใช่ไหม
ว่าไงครับ
เติมแล้วเนี่ยโอ้ยอย่างไวอ่ะโชว์ไปแล้ว
แล้วเวลาทำอะไรรู้ตัวเองใช่ไหมว่าถ้าเน็ตไม่ดีอ่ะเวลาขับรถหรือว่าอะไรมึงต้องเป็นคนขับนะถ้ามึงให้คนอื่นขับเวลาขับไวเกินอ่ะมึงอาจจะหลุด get ไหม
อยากเคี้ยวอยาก
ได้เฮีย
มึงต้องควบคุมตัวเองอ่ะแล้วถ้ามึงรู้ตัวว่ากำลังจะหลุดหรืออะไรมึงก็อยู่นิ่งๆไม่ต้องรีบแบบไม่ต้องทำอะไรที่มันต้องใช้เน็ตเยอะ get ใช่ปะ
รู้เรื่องครับ
รู้ว่าถ้าเน็ตจะหลุดก็ไม่ควรขับรถนิ่งก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าหลุดก็รีบเข้ามาสื่อสารกับเพื่อนได้เยอะอย่างเงียบ ไปเท่าไหร่1,000ใช่ไหม
ใช่เข้าอย่างไวอ่ะปื๊ดเดียวได้เลย
เออ
คลิปติดผมเข้าได้เลยแหละ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเซนไม่ใช้หัวสีฟ้าเหรอ
ครับเดี๋ยววันนี้ back to basic เพื่อน
อ๋อ เดี๋ยวจะโหดไปว่า
เออเดี๋ยวกลับร่างเดิม
ไอวินมึงได้มีดยังเนี่ย
ได้แล้วครับพี่ชายรอง
แค่
ใครยังไม่ได้วะพี่ตืออะพี่ตือได้ยัง
ขอบคุณครับพี่ชายรอง
ตือเข้าช้า
ไอเลนได้มายัง
ขาดกล่องตี40กล่อง
ขอบคุณน้ำใจพวกท่าน
กล่องตีอย่างเดียวเลย
ก็โพสต์ดิ
โพสต์แล้วไม่เห็นกูโพสต์แต่นั้นนักรบมังกรอ่ะ
เลขอะไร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 
รถมังกร
มึงขาด40กล่องเหรอ
314
ก็คือถ้าได้40กล่องคือตอนนี้มึงไม่
ได้เลย
ใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างครบแล้วเงินพร้อมแล้ว
โอเค
EXP พร้อมแล้ว
โพสต์รับรัวๆเลย
หรือว่า
โพสต์รับรัวๆเลย
น่าจะแทงด้วยน่องไก่สีทอง
dagger ครับต้องใช้ dagger ให้เป็นประโยชน์ครับ
กูโทร
เอาดี
ได้ตอนเคยพูดอยู่
ๆแล้วเอามายังไหน
ลองถามพวกแก๊งใหญ่ๆหน่อยดิ DMH เองก็ได้
นี่ครับมันมาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้ว
โหลไอที่บ้ามานี่ดิที่บ้าอยู่วะ
อยู่พี่อยู่
ตอนเล่นเดิมพันกับน้องผมอะครับคนไหนเล่นอะ2-2เมื่อเย็นอะ เออเราเป็นไรมันมานั่งด่าน้องผมอะเป็นไรอันนี้
เขาถามนะคำไหนคือด่าเรา
ห่อแค่ตัวเดียวอ่ะ มึงห่อแค่ตัวเดียวอะไรสักอย่างอะ
อะไรนะ
มึงห่อแค่ตัวเดียวอะอะไรสักอย่างอะ แล้วผมยืนอยู่ข้างๆแล้วคุณด่าเพื่อนผมอะ ผมยืนอยู่เฉยๆคุณมาด่าผมอะ
ผมด่าเพื่อนคุณเปล่า
ก็โหดอยู่ตัวเดียวก็แปลว่าอีกคนหนึ่งกัด
ใช่ครับแต่คนยืนคุยกับเพื่อนผมอยู่แล้วผมยืนอยู่ข้างๆคุณก็ต้อง
ไม่ เป็นไรครับเล่นดีๆไม่ได้เหรอเป็นไรทำไมต้องมีคำพูดคำจาเป็นไร
ไม่แต่ฝั่งนั้นเริ่มก่อนหรือเปล่า ได้ฟังเรื่องทั้งหมดยังครับวันนี้หรือว่าฟังข้างเดียว
เพื่อนผมเป็นประชาชนนะครับ แล้วแต่คุณมาด่าผมที่ผม
อ๋อเนี่ยไม่ต้องเสียงดึงไม่ต้องเสียงตึงไม่ต้องมาบอกว่าอะไรฟังความคาดอ่านในเล่ามาเมื่อกี้น้องผมพูดว่าอะไรอะ ที่ก่อนที่จะพูดว่าอะไรนะ อะไรเก่งคนเดียวอะไรอะเราพูดว่าอะไรน้องผมพูดว่าอะไร
ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ต้นเลย
ตั้งแต่ต้นนะ คือก็เดิมพันปกตินั่นแหละผมบวกหนึ่ง คือนี่มีสายเข้าผมก็โทรศัพท์บ่อยเขาก็น่าจะเรียบแหละ แต่ผมก็คุยสักพักหนึ่งแล้วก็เล่นกันต่อ จบที่หนึ่งเซต ผมบอกว่าพอแล้วครับ แล้วเขาบอกมาว่า หนึ่งเซตเองเหรอครับ ไปแล้วเหรอครับ ผวาเหรอครับ แล้วผมว่าครับครับมีธุระครับ
เพื่อนผมบอกนะไม่ใช่ผมแล้วที่คุณด่าคุณมาด่า
ต่อ
ฟังก่อนนะ
แล้วเขาก็ให้เงินมา แล้วเขาก็วิ่งหนีไปแล้วก็แบบเปิดเหมือนวงตะโกนให้ผมได้ยินอ่ะผวาจัดแล้วอะไรจริงเพื่อนสองคนนะเหมือนคุยกันสองคนนะแต่แบบเปิดวงตะโกนให้ผมได้ยินอ่ะ
แต่คุณด่าก่อนที่คุณจะวิ่งไปไม่ใช่หรอ
ไม่แล้วผมก็พูดว่า มีอะไรหรือเปล่าครับผมก็พูดดีๆนะ
เพื่อนผมบอกว่าผมก็พูดดีๆนะคุณมีอะไรหรือเปล่าไอ้คนนึงก็เสนอว่ามีอะไรหรือเปล่าล่ะ กูเป็นประชาชนอ่ะมีอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ย
เพื่อนคุณก็บอกว่าถ้ามึงติดอะไรหัวแสนเปล่า
ใช่ครับ
ผมก็บอกว่าแล้วเพื่อนผมก็บอกว่าถ้างั้นถ้าจะเล่นก็เดี๋ยวโพสต์ทวิตเอาละกันครับผมติดธุระ
ไม่ใช่ครับคุณบอกก่อนไม่ใช่หรอว่าเก่งที่สุดแล้วครับเก่งที่สุดแล้วเฮียรีให้ครับเฮียอะไรนั่นอ่ะ
ผมบอกว่าเก่งสุดแล้วครับเก่งสุดแล้วรีให้ครับรีผมพูดแบบนี้เลยใช่ไหม
เสียงตอนนั้นดิ ตอนเสียงตอนที่คุณเล่าอ่ะ
ไหนเสียงไงครับไหนน้องพูดหน่อย
ผมก็จำไม่ได้ว่าคุณเป็นคนพูดแล้วคุณมาย้อนถามผมทำไมอ่ะ
ผมมีเสียงเดียวเสียงนี้นะผมว่าสุดครับเฮียรีให้ครับเฮียรีรีรีอย่างนี้ ถูกเปล่า
ถือโทรศัพท์อยู่นะพี่ใจเย็นๆเด้อ ด้านหลังถืออยู่นะ
มึงก็ไปถือด้วยดินะ
สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็เป็นการเล้ากันไปกันมาแล้วก็ด่ากันทั้งคู่นี่ครับ ใช่เปล่า หรือคุณไม่ได้ด่าน้องผมเลยแม้แต่นิดเดียวอะ ได้ด่าปะก็ได้ด่านี่
ฮัลโหลผมได้ด่าคนว่าหัวแดง
ใครหัวแดงอ่ะ
ป๋าไม่ใช่หรอวะ
หัวสุดๆหัวข้างบนสุดสีแดงอ่ะ
อ๋อด่าครับด่า
ด่าว่าอะไรครับ
ตอนที่มึงเก่งอยู่ตัวเดียวอ่ะแต่คุณคุยกับเพื่อนผมแต่ผมยืนนิ่งๆแสดงว่ามันก็ต้องหมายถึงผมอ่ะดิ
เก่งอยู่ตัวเดียวก็คือคุณเก่งแล้วเพื่อนคุณกากหรือเปล่า
ไม่รู้ครับความหมายมันได้สองอันอ่ะ
ผมไหนคนหนึ่งอยู่ผมจะด่าคุณทำไมครับงงอีกตัวหนึ่งก็แซบคนเดียวคุณก็นั่งเงียบๆผมจะด่าคุณทำไมครับ
ระวังนะพี่เขาไม่น่าคุยดีแล้วนะเขาถือโทรศัพท์อยู่ด้านหลังไอ้ที่ไม่ใส่
มันก็ทั้งหมดไม่ได้มีอะไรกับ21เลยนะมีแค่ให้เบอร์มาไม่ใช่เหรอครับตอนนั้น
คุณให้เบอร์ผมใช่ไหมแค่นั้นแล้วผมก็ไม่ได้คุยกับคุณอีกเลย
ข้างหลัง
ผมติดตรงที่คุณมาบอกว่า
น้องผมเนี่ย
พวกมึงก็เก่งอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ไม่มีคำว่าพวกมึงนะครับ
แล้วก็ผมได้ยินอย่างนั้น
เฮ้ยใครไม่เปลี่ยนชื่อ
ก็คือที่น้องจะสื่อว่าพวกมึงก็เก่งอยู่ตัวเดียวกันแต่หมายถึงว่าคุณนะครับที่ว่าเก่งจนแบบว่าแบกเพื่อนคุณที่เป็นประชาชนที่ว่าน้องมันด่าว่าปากแสบๆอะครับ
ไม่ครับผมยอมรับครับในนั้นผมแค่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพื่อนผมตีให้อย่างเดียวบอกเพื่อนผมกากคืออะไร
ก็ด่ากันกับมัน
ฟังนะสุดท้ายมึงอะมึงก็ด่าน้องกูอะมึงเรียกน้องกูว่ามึงอะมึงจะเอาไงวะ
ใครเรียกครับว่ามึง
มึงจะเอาไงตอนเนี้ย
ให้สมชื่อหน่อยครับให้สมชื่อหน่อยสารเลวเลวระยำอะไรเนี่ยเล่นไหม3 ไฟ5 ไฟ5 ล้าน เล่นไหมครับ
เมื่อกี้ติดอะไรอะหมวกแดงหรือเปล่าครับเห็นวิ่งไปข้างหลังบอกอะไรหมวกแดงอะผมได้ยินอยู่นะ
ชอบเราไม่ใช่หรอ
อ๋อที่พูดว่าหมวกแดงก็หมายถึงว่าให้เรียกเขาว่าบอกเขาว่าหมวกแดงเพราะตอนแรกน้องบอกว่าอะไรอะไรบนหัวสีแดงสุดอะครับเนี่ยบอกว่าเขาให้เรียกเขาว่าหมวกแดงก็ได้ครับให้ผู้ใช้ให้ใช้คำพูดดีๆหน่อย
โอเคครับผม
ไม่
ผมเป็นหัวมะเขือเทศว่ะพี่
ไอซีตอนที่มึงเล่นใช่ปะคือเขาบอกเพื่อนมึงใช่ปะว่าเพื่อนมึงไปด่าเขาก่อนอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคราวทีนี้เขาก็ด่ากลับถูกปะ
ใช่ใช่
แล้วไอที่เล่นนี่มัน2-2หรือเปล่าครับ
แล้วด่าคนเดียวนะ
แล้วมันไม่2-2
ไม่ผมไม่เข้าใจอ่ะมึงมาเรียกว่ามึงใช้คำว่าพวกมึงอ่ะมึงจะด่าคนเดียวได้ไงวะ
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องอะไรนะเล่นไหมครับเล่นไหม5 ไฟ5 ล้าน ไปคุยทีซีเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันพูดว่าพวกมึงใช่ปะมันบอกว่าพวกมึงใช่ปะเมื่อกี้ใครได้ยินปะ
ได้ยิน
เออเดี๋ยวเจอสภาเลยครับ
ไปสภาเลยครับ
ครับคุณมาไอสัตว์เก่าหน่อยเดี๋ยวเฮียมึงเก่าให้ได้
ไปน้อง
โอ้เพื่อนจะด่า
ลั่นลั่นลั่น
เดินมาเลยเดิน
อุ้ยปืนบวกอะไรเนี่ยเฮียโปโล
ไอ้มึงอยู่ไหนวะ
เก่งจัด
รถมาได้นะ
จัดอ่ะ
วิน
พอเลยเหรอพอ
คันนี้วินเนาะคันนี้ขึ้นมาพี่หัวเขียวเห็นปะ
เรือผมไปด้วยเพื่อนจะเลย
ไปด้วย
ไอเซนไปยังไอเซนไปยัง
กลับแลนหรอกไอ้สัตว์
เพื่อนเบิกรถดิ
อะไรนะพี่
ล่างมึงอยู่เนี่ย
ไปยังน้องมาดิมาดิ
กำลังไปกำลังไป
ไปทีซีไปทีซี
อยู่ทีซีแล้วตอนนี้อยู่ทีซีแล้ว